โอเคครับก็นะครับกราบสวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปผมนะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะมาพาทุกคนมา เดินเล่นนะครับช่องเขานะครับซึ่ง ผมก็เอาเนี่ยครับปืน Mosin นะครับก็ ทุกคนสามารถใช้ปืน Mosin อะไรก็ได้นะครับก็เอาแค่ปืน Mosin ไปนะครับ มาดูกันนะครับว่าเราจะออกมาแบบรวยหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมพาไปเดินเล่นนะครับเป็น แบบช่องเขานะครับ ก็เอาแค่กระสุนไปกับ ปืน Mosin นะครับ รับรอง นะ <laughs> เจอบางทีนะครับเจอไหนเจอแบบตึง เพราะว่าผมก็เคยเจอด้วยไงประเด็นโอเค เดี๋ยวเรา เล่น ช่องเขาธรรมดาเลยนะครับแล้วกันนะครับทุกคน ก็ไม่ได้ลงคลิปนานนะครับก็ ยังไงอะมัน จนนะครับทุกคนเนี่ยจน ก็เลยไม่ค่อยอยากจะลงเท่าไหร่ ก็เลยต้องมาฟาร์มนะครับ เป้าหมายที่ตั้งนะครับ ก็น่าจะแบบ ครั้งก็น่าจะเลยพี่หนูท่อนะครับก็พี่หนูท่อคนไหนนะครับก็เป็นยูทูบเบอร์เหมือนกันนะครับแต่ เขา มีผู้ติดตามน้อยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูชื่อในเกม คนไหนวะ พี่หนูท่อเอ อ้าว อ๋อนี่ไง <laughs> หาไม่เจอนี่ไง นี่ครับ โอ้โห เป้าหมายมันก็ไกลอยู่นะครับทุกคนดีก็ประมาณ45 ล้านนะครับโอ้โห เป้าหมายผมก็สูงเกินนะครับทุกคน ไปแล้วครับ ก็นะครับ สำหรับใครที่ ไม่รู้นะครับพี่หนูท่อเอเนี่ยคือใครนะครับก็เนี่ยครับ search ไป ก็ตามชื่อพี่เขาเลยนะครับก็ นั่นแหละหนูท่อเอนะ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่านะครับ ทุกคนเดี๋ยวตัดไปภาพไปตอนในเกมเลยกันดีกว่านะครับ โอเคโปรโมท พี่เขาแค่นี้แหละนะ เดี๋ยวคลิปมันยาวเกิน โอเคมาแล้วครับทุกคน ก็มากับทีมนะครับแต่ว่าเราแต่งตัวโคตรกากเลยดูทีมดิ บางคนก็แต่งตัวโหดนะบอกเลย เซตแบบโหดจัดเลยอันนี้ก็สไนอะไรอะมันเป็นสไนไม้ครับ แบบยิงรัวได้ครับแบบแป๊บแต๊กแต๊กอะ แต่ว่าผมก็จะเดินทางไปทางนี้นะครับทุกคนเพราะว่า มันอาจจะมี bot player เกิดตรงกลางนะครับเดี๋ยวผมไปดูนะครับตรงกลางตรงนี้นะเขาแบบจะมานัวกันแถวนี้ เขาจะมานัวกันแถวนี้นะครับทุกคน ผมเล่นจนชำนาญแล้ว โหมดธรรมดาเนี่ยเขาจะมานัวกันแถวนี้นะครับ แต่ว่าโหมด 30,000 โหมดปิดกั้นเนี่ยผมไม่รู้นะว่า เขาจะมานัวตรงไหนแต่ว่าที่ผมเล่นกับพี่หนูท่อมาก็ เกิดมาเจอเลยนะ โคตรโหดโคตรตึง ผมไม่กล้าเล่นเลยครับทุกคนเพราะว่าไม่ค่อยชินกับช่องเขานะเฮ้ย เรียบร้อย เฮ้ยบนอีก เอ้า ถึงนั้นไม่ตาย มั่วไปหนึ่ง โอเค ไอ้ชิบหาย มา ขอรูทขอก่อนแล้วกันนะครับทุกคน โอเค กระเป๋ามาแค่นั้นแหละ ยาเราก็ไม่ได้เอามานะครับทุกคนไม่ต้องไม่จำเป็นเลย ว่าเสียงใครเฮีย เสียงเพื่อนมาข้างหลังเอ้ย อันแน่ปีโป้ กิกี้ เฮ้ย เรียบร้อย ตายไหมไม่ตาย ไม่ตายขอซ้ำเว้ย เฉียแล้ว ทำไมพวกกิกกี้มันเกิดเยอะจังเลยวะ แตกหนึ่งสวยพี่สวย อ้าวนอนนอนทำไมอ่ะเฮ้ย กูยิงไม่โดนโทษ โทษทีเพื่อน ไอ้เหี้ย โอ้โห มา ขอเกาะหน่อย แล้วก็เอานี้ไปด้วยนะครับ เว้ย ไปเข้านัวกันนะครับทุกคน ไอชิบหายแล้ว อาจจะมี ตัวข้างล่าง เรียบร้อยเฮ้ย มันเกิดเหรอ ใครวะข้างหลัง ยินเสียงนะเมื่อกี้ ข้างในจริง บอสเกิดครับ บอสเกิดน่าจะบอสเกิดนะ โอ้ยเสียงนัวเลย อันนี้ไม่ใช่ น่าจะวิ่งไปนู่นแล้วนี่ไง เรียบร้อย โอ้โห กระสุนหมด ยิงไม่โดนอีก อุ้ย ใจเย็นลูกพี่ มึงจะไปเก็บศพที่กูยิงเหรอวะ ใครเอื้อวะเพื่อนเราเอื้อนะครับ สู้บอทไม่ได้หรอกโว้ยเอามันยิงกูแล้ว น่าจะเป็นลูกซองแล้วเนี่ย โอ้โห โอเค ลูกซองนี้ก็เอาได้ เนี่ยกูยิงโมซิน เข้าเต็มๆช่องท้อง ยึดมาก่อนนะทุกคนเผื่อได้เปิดไอ้เครื่องบินข้างหลังนะ น้ำ มายงยามาแล้วครับทุกคน เตรียมตัวบวกครับทุกคนข้างในมีบอส ผมว่าลูกซองน่าจะไม่ได้ใช้ครับ โอเค AK สวยครับทุกคนปืนที่เราถนัดเลย ปืนนี้เราถนัดเลยครับทุกคน มาบอกเลยบอสไม่ได้อยู่แน่ แต่ มันมีตี้หรือเปล่าวะ โอ้โห ไอ้เหี้ยขาววาบเลย ตายนะตายนะ มึงตายนะเพื่อน มึงเข้าอย่างนั้นนะ นี่กูจะเข้าให้ดู ตายหนึ่ง ตายสอง วิววิววิว โอ้ยโอ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูจะโดนบอสสอยแล้ว กูไปแล้วกู กระสุนมันหมดไงโอ้โห ถ้ากระสุนไม่หมดมึงตายบอกเลย บอสมึงไม่เหลือแน่ อันไม่เป็นไรครับให้เพื่อนเรารับ ไปก่อนนะครับผมก็มาเปิดทรงเปิดเซฟ ไม่มีอะไรวางใช่ไหม ก็ต้องเช็คก่อนนะเผื่อมีอะไรวาง โอ้โหถังแก๊ส สวย เผื่อมีไนท์วางนะครับ ผมก็เคยได้ ไอ ตัวไอ้คาร์บไนท์ครับทุกคน พอใช้ได้นะ ไม่มีไหนวางเหรอ ไม่มีไหนวางแล้วทุกคน แย่ว่ะครั้งนี้ไม่มีนะทุกคน ปกติจะมีนะ เซฟเราก็จะเป็นเซฟ2ช่องนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เติม มันหมดแล้วนะ6ช่องผมอะ มันครบเดือนหนึ่งแล้ว มามีอะไรวางบ้าง โอ้โห โทรศัพท์ ขอสิงโตหน่อยดิ เงิน ไอ้เชี่ย กูได้เงินมา โอ้โห มาปืนก็เอา อ่ะตอนนี้เราจนนะทุกคน เราไม่มีสิทธิ์เลือก ได้ เซฟทางนั้นผมยังไม่เปิดนะครับทุกคนให้เพื่อนผมเปิดไป ซาบูโอ้โห มีอะไรเก็บบ้างเนี่ย ไม่มีแล้วว่ะ บอสน่าจะตายแล้วนะ เอามาฟาร์มบอสดีกว่านะทุกคน ตัวที่เรายิงก็ไม่ใช่บอสนะแต่ว่าเกาะบอสดีนะ เกาะมันบอสมันดีนะ ดีมั้งใช่ไหมเอาไปขายได้
Understood.
มา ฟาร์มต่อทุกคน SKS เราก็ฟาร์มไปครับทุกคน กระสุน ใช้ได้ เอ้า เอ้า อ้าว อ้าว ไอ้เหี้ยขโยน เพื่อน เพื่อนช่วยด้วย เบอร์3มึงโดนกู ไอ้เด็กเหี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย มึงรอบฆ่ากูใช่ไหมเนี่ย เบอร์3มึงพยายามฆ่ากูใช่ไหม เลือดกูจะหมดตาย ขอเติมก่อนทุกคน ไอ้เหี้ยเอ้ยเบอร์3มึงทำไมเป็นคนอย่างนี้อ่ะ มึงทำเกินไปบางทีอ่ะ ปอดกูจะพังตอนไหนก็ไม่รู้นี่ มามึงทำเกินไป ช่วยด้วยเพื่อน ช่วยด้วยเบอร์1โอ้โหไอ้เหี้ยเบอร์3กูจะแพ้มึงไอ้เหี้ย มึงทำกูเกินไปบางทีเพื่อน เบอร์1เบอร์1เจอกูด้วย ไอ้เหี้ยเอ้ย กูโดนทรยศว่ะ กูจะจำชื่อมึงไว้ไอ้เหี้ยแม่งโคตรเหี้ยเลยสัส โอ้ แม่งเอ้ย ฆ่ากูไอ้เบอร์3
Understood.
P18 น่าจะไอ้นี่แหละ ห้ามปล้นห้ามปล้นกูห้ามปล้นหมด รายงานแม่ เบอร์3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 เบอร์ไหนวะ เบอร์318เบอร์318พฤติกรรม18ไม่ใช่ AFK ดิ เล่นด้วยเจตนาไม่ดี ก่อกวนรูปขึ้นรูปทีม โยนระเบิดใส่กู โยนระเบิด โอ้โหมาแล้วครับทุกคน เกมเมื่อกี้ไอ้เหี้ยเบอร์3ไม่งแหก เดือคนกูเฉยเลยไอเวน แล้วกูเกิดไหนแหละ แป๊บนึง โอเค เราพอจะไปนัวที่นี่แล้วเพื่อน ไอ้เหี้ยกูแค้น โอ้ยข้างล่างมีว่ะมีบอท เหี้ยกูแค้นไอ้สัตว์ กูแค้นไอ้เบอร์3แม่ง ยิงกูเฉยเลยเอ้ยไม่ดีระเบิดกูเฉยเลย เอ้าไม่ตาย ไป เก็บของกันนะทุกคน อันนี้แก๊งบอท เฮ้ยอันนี้แก๊งคน เจอคนละตายหนึ่ง ข้างล่างอีกเหรอ ใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่ มาครับมาฟังบอทดีกว่า กูหาคนอยู่เนี่ย บอทมองไปทางไหนอะ กีกี้เอาไม่โดน ตัดขาไปทีนึง ไม่อะไรครับ ปล่อยให้มันนัวเนียกันไม่รอดหรอก เฮ้ย
No, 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 no.
เฮ้ย เอาไอ้เหี้ย กูยิงไปหลายนัดไม่ตาย <laughs> ไอ้เพน ไปดูเพื่อน ก่อนดูรีเพย์ เจ็บเจ็บเจ็บ มึงจะกลัวทำไมเนี่ย เอามันดิ เอามันเลย ลุกใส่มันเลยเพื่อน กูมาร์กไม่ได้ว่ะ เอาเลยเจ็บอยู่ มึงก็ นั่นไงเออนั่นแหละ ยิงหัวมัน2 เม็ด มึงถือปืนค้างไว้นานมันปวดแขนนะเว้ย2 เม็ดเอาดิ แล้วมึงจะเอียงทำไม ยิงมัน ต้ม ต้มดิลั่นดิ ลั่น สวยนี่แหละ กูยิงมันโดนไหมวะ โอ้โห RPK ตุ้ม โอ้ยผมยิงมันเจ็บขาแล้วครับทุกคน
Nope.
ปืนเข้าอกมันไง มุมมันดีด้วย หุ้ยบอดตาย ข้างล่างเราทุกคน ข้างล่างเรามีคน ไอ้เหี้ย เสียใจ มันไม่ตายไอ้เหี้ย โอ้โห ดู มันเดินมา มันไม่รู้แล้วมีคนข้างบนน่ะ เรียบร้อยเกือบ โอ้โหกำลังเปลี่ยนอาวุธเลย โอ้โหลั่นไปเกือบตาย ขอฟังชัดๆดิเฮ้ยมีคนเปิด นี่บอท เอาเหี้ยแล้ว กูโดน <laughs> ไอ้เหี้ย มันเห็นกูได้ไงอะ มันเห็นกูได้ไง โอ้โหฟันกูปิวเลย มันเห็นกูได้ไงเนี่ย อ๋อมันน่าจะเห็นนานแล้วนะ ตกใจหมดเลยอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันฟันตัวแม่งไปโดนหัวได้ไงวะ เดี๋ยวนะ ไอ้เหี้ยกูเจอโปรเหรอ วิ่งมาฟันตัวมันโดนหัวได้ไง ดูนะ มันวิ่งมา มันถือพวก วิ่งมา ฟันตัว What the fuck ขออภัยนะครับ ก็ ไม่รู้อะ รายงานไว้ก่อน มา ไอ้เหี้ย ตายทุกเกม ตายทุกคลิป ไม่เป็นไร ชิวๆครับทุกคน ทุกคนชิลแล้วก็ชิลเว้ย ไอ้เหี้ย อะไรอ่ะ เอาไอ้เหี้ย อะไรมึงอ่ะ มึงใครเนี่ย วิ่งมายิงกู ไหนนี่เปล่าวะ กูเจอไหน กูเจอไหนแน่ๆเลย สัตว์ กูเพิ่งเกิดมา มึงก็ยิงกูแล้ว มึงสายดีดวะเนี่ย มึงมีหลายตัวชิบหายเลย ดู เพื่อนมัน โอ้ เต็ม เต็มพวกกีกี้เต็มเลย ไอ้เหี้ยเห็น โอ้ โคตรโหด กูเพิ่งเกิดมากูตาย โอ้โห สุดยอดไปเลยครับทุกคน รอดักแถวนี้นะครับทุกคน ยังไงมาแล้ว เดี๋ยวเจอก็ระเบิดไฟกูแน่ เฮ้ย โอ้ย อะไรก็เกิดขึ้นได้ <laughs> กูเริ่มจะไม่ไหวกับโมซินแล้ว แต่กูต้องทนน่ะ ดู เหมือนมันได้ยินเสียงกูเลย นะ มันโดนเผาขาทุกคน โอ้โห ยิงมันไม่โดน ปืนมันรัวกว่าไง โอ้ แต่ผมปืนแรงนะ ไม่ไหว โอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะ กดไลค์กันด้วยนะโอเคขอบคุณมากครับทุกคน เดี๋ยวผมขอไปหาตัดคลิปก่อนนะครับทุกคนโอ้ ผมเจอแบบหนักมากเลยครับทุกคนบางคลิป ไม่บางเกมนะครับไม่ได้อัดลืมอัดนะครับทุกคนอย่างเช่นเกมเมื่อกี้เนี่ย โดนบอสยิงอ่ะ เนี่ย โอ้โห ยิง bot player ไป2ตัว bot player มีรูปด้วยเหรอวะ โอเค